ฮึ ฮึ ฮึเบิ่งพี่น้องขึ้นมา ขึ้นมาพี่น้องขาดบ่
โอ
ขาด้บ่อย่าขาดเด้อย่าขาดโอ้
ย สาม ครับสวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง ครับเช้าวันที่เท่าไรก็บ่นี่วันที่ห้าเนาะวันพอนะครับ
วันที่ห้าครับวันพ่อกับบ่มีพ่อน้ำเขาดอกครับพ่อตายนี่จากล่ะ
ครับ ครับ <laughs> อยู่ในใจคือเก่า
แต่ว่าก็อยู่ในใจล่ะครับ
ครับ มาตัวหอมไม่ดินครับพี่น้องครับพุ่นละสีขามไปฟังคุณพี่น้องเดินไส้ครับมาหาเขียไส้ครับว่าจักสีใดบ่ได้แต่ว่าหาหมองขาม ว่าที่เลิกเพียงพุ่นบ่เพียงข้อเพียงแอวไปจังโอ้ยมาสีเย็นจ่อยๆเต้น
รับ เพียงฟ้า
<laughs> มาสีเย็นได้แถวแล้วครับไปไปลุ้นน้ำกันพี่น้อง
ครับผม
มาสีมันบ่ ครับตามกันมาเลยลุกกันไปกำลังที่ไปกันล้มมาโอ้ย โอ้ย โอ้ยครับไปไปหาหมองขามดีๆครับ
โอ้ย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยครับเป็นตะลี่โตนในดินครับ
เด็กเปียกครับ
ครับเปียกบนข้างใหญ่
มาพี่พี่
เปียกบนมาเปียกที่แอวเด้อบัดนี้
อยากเบิดทุกบอก
เพียงข้อครับ แม่เอ้ยครับส่วนเฮงอากาศเปลี่ยนแปลงครับ <laughs> ครับ หาหมองขาม
เลิกไปเบิดทุกบอกนี่บ่เยอะนี่มองนี่
มันตรงมีผุนแล้วแถวผุนแล้วครับไปทางหน้าผุน
ใส่เบิ่ง
ท่านเลิกปั่นมัน มันคือบ่ ครับพี่น้อง อีดินกำลังพยายาม อุ้ยแม่นบ่ เฮ้ย โอ้ย
เอ้ย
ครับพุ่นละ คือบ่ไรดิน
จัก
คือเลิกไปเรื่อย
โอ้ย
ปาดครับ
ขึ้นได้แล้ว
ว่าตัวสิ <laughs> เดียวไหนเนาะ
ตัวไปหาหมดไป
ครับครับ
นี่มองมันใส่ดิ
ไปเนาะ ครับมองดินแท้ ให้แดงขึ้น เนี่ยให้ดิดิ น้อง เย็นใจๆครับคุณ เอาดินทาเบาอยู่ โอ้ย โอ้ยครับ หนาวหนาวครับพี่น้อง หนาวครับ เย็นครับครับพี่น้อง ไอ้ดินกำลังครับ
สามแข้ง
สาวหาเบิ่งมันแซงนะครับได้แน่ได้เก่าครับ ได้เกียรติเก่าได้มันแซงเก่าครับ ขอขอแต่ว่าคั่วได้ นะครับบาโตกที ลองขุดเบิ่ง ครับเพื่อมีมันหัวบางใหญ่อยู่จักครับไอ้ดินพอครับติง
พอติงพี่น้องหัวที่ทำไร
กิโลหนึ่งครับ ผมยังกิโลหนึ่งยอดว่าอันนำโอ้เป็นแต่หัวใหญ่เลย
หัวว่าน้ำคาดดิบ่กิโลนึง
แม่น โอ้ยครับบาโตบนหินครับเป็นแต่ข้าน ว่าดินนี่ที่เป็นแต่อันนั้นดินเนาะ
แม่น หัวจะติดซ้ำได้
แม่นคือเป็นตาใหญ่ดิ ว่าคือเป็นตาใหญ่คือเป็นตาใหญ่คือยืนหยุ่นอยู่ ปาด
จังได
ใหญ่แท้แล้วก็ปั่น เอา
โอ้
โอ้งามอยู่ดิ
งามอยู่เนาะ
เอาปอกเปียกออกกัน ว้า
โอ้
โอ้ยถือว่างามดิ
ย
ป๊าดพี่น้อง
งามอยู่พี่น้องงามอยู่
ครับครับน้ำเอง
โอ้ยพี่น้อง สวยงามตามท้องเรื่องครับ
ไอ้ดี หัวหัวแตกครับพี่น้องไม่จับที่ไหน เนาะ
แตกแล้วพี่น้อง
ครับ บ่าวตัวครับ
แตกแล้วพี่น้อง
<laughs> ไหว
เบิ่งพี่น้องครับ เราจะได้
กินซะ <laughs> ถ้ากินดิบก็ได้เด้อครับ
อืม
แต่ที่ว่าคิดแต่ว่าหันอย่ามาอยู่ไกลกันปานใด คันละพี่ติงมันอู้มาติงใหญ่เลยดิ ติงใหญ่ครับสองติงครับพี่น้อง ไป เบิ่งน้ำบ่าวอุ้ยนี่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 
นี่ครับ
น้ำบ่าว สองติงที่ทำได้ครับ
พี่น้องครับ
เมื่อกันกันกันไปทางไหน
งานบ่ละหำ
แม่นครับเห็นนะแต่ว่าหัวบ่ใหญ่ปานใดครับพี่น้อง
ยังไงก็เอา
บ่ใหญ่ก็อ้าว
โอ้ ย พี่น้องขวดขึ้นอีก ไงก็ใครนกกระทาอยู่
เงาบ่ใหญ่หัวบ่ปานใดบ่ เอาละนาน <laughs> ไอ้ดิน
เอองามอยู่
อะ ครับเลขติงหนึ่งได้สิเบิ่งโอ้ยติงนี้ติงปลอมตัวนี้ ป้าเถอะกะ ครับถ้าก็เป็นตุ่มปิจิบนในลงหัวครับพี่น้อง กันนะ แม่นบ่คือ เอ้า ว่านี่นี่เริ่มนี่นี่ติงนี่มีหัวครับนี่ป้าดพี่น้อง นี่นี่นี่แต่ว่าจักที่หัวใหญ่ ตามไหน
อืมเบิดไม่แห้งเพิ่นไงเอ้ย
โอ้ยม่วนครับพี่น้องทั้งเพลงทั้งหยัง
เที่ยงบาตบานได้มื้อนี่
โอ้หัวบนใหญ่ปะนี่ล่ะ ป้าดจิกลงหลายครับล่ะ
อืม
นี่ละ ติงหนึ่งครับนี่นี่ แล้วกันหัวมันสีซ้ำไหน
ที่อยากลงเนาะ
ครับยังลงครับ ก้อนทำได้ก็เอาครับ เอาไปให้ครับแม่เราว่าแซ่บแซ่บครับพี่น้องเราเมื่อมือนะ
เหนียว
ครับนี่ โอ้หัวบ่ใหญ่ปะนี่ครับ บ่ใหญ่ก็เอา
เอา
เอาคนละหัว คนละติ่ง พี่น้อง ล่ะนี่เนี่ยหนึ่ง ติ่งนั่นไปใส่หรอ โอ้ย โอ้ย ปาดนี่ดิ นี่
โอ้ย
โอ้ยครับ เห็น นี่ครับหัวบอกใหญ่ครับลงดีอยู่โอ้ยไข่อยู่ได้ดินปาดเก็บเป็นอันนั้นตัวนี้
ไปเอาไหม
ครับอุ้ย
หาอย่าง
ครับเก็บเป็นบาวตัวนะครับ กำลังศูนย์มันพอเนี่ยนะก็หัวมันใหญ่ หัวนี่คือที่ไข่
โอ้ย
ขับลงดีดีครับพี่น้อง นี่ล่ะป้าดนี่อุ้ย มาที่เต้นเทเพลงนี่ครับพี่น้อง อู้นี่นี่หัวหนึ่งป๊าด เอ้า อู้นี่ไปแจะเลยพี่น้องนี่บ่าวโตเอาที่น้ำเขี้ยเพิ่นเหมือนกันครับ ครับคุดอีกปีหนึ่งก็คือที่ของบ่จักบ่าวโตก็ดี พี่น้องเฮ้ย ครับผมเป็นมืออาชีพเด้อครับคุณล่ะป๊าดงามครับ อุ้ยครับลงดีครับพี่น้อง แต่ว่าหัวบ่ค่อยใหญ่ครับนี่ล่ะ โอ้ครับเบิ่งหัวนี่จักสิทำไดเบิ่งน้ำเบา ครับล่ะที่ ที่บ่ปานใดดอกบ่าวว่า ครับ ว่าเป็นตาสื่อเบียร์มากินเป็นตัวเพลงก็มีฟัง <laughs> เฮ้ยครับจนละมวนครับครับเทียงอยู่ไกล ครับหัวบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องนะ มาตัวก็ลืมเอาหอถุงมือมา ครับพี่น้องนี่ล่ะ แต่ว่าก็ถือว่าไข่อยู่ทำนี่ ครับหัวบ่ค่อยปานใดหน่อยดินเนาะครับ ครับ เดี๋ยวเบิ่ง ติ่งนี่ ติ่งบ่ใหญ่ดอกสำคัญครับคนละข้างครับครับผม ครับปล่อยอันนี้ออกไป
โอ้ย
ใหญ่บ่ดิน
หัว
ใหญ่บ่
ก็ได้อม
โอ้ย เอาเบิ่งไผสิหัวใหญ่กว่ากันแถวนี้
จำห้อน โอ้ยแตกซ้ำ
ครับ โอ้ยบ่เลื่อนกันครับพี่น้องนี่ล่ะ
เอาพี่น้อง
เอากันนะ
เอาเดี๋ยวเครื่องเดียว
ครับ
พี่น้อง
ติ่งนี่ครับติ่งนี่หัวสิไข่บ่ โอ้ยครับ
โอ้ยแตก
ครับปฏิหาเขียดได้แล้วครับพี่น้องเขียดใส่เวทแถเบิ่งหน่อยหนึ่งบ่เห็นพ่อตู่ดินมา
อุ้ยสอง
ปาด
แฝด
ว้าวแตก
แฝด
โอ้ยดิน
ฮะ
โอ้ย
แตกเร็วเดี๋ยวมันดินมันขัด
โอ้ยครับ
ดินมันขัดดินมันขัด
โอ้ยบาดตัวตัวที่ดีๆพี่น้องตึงเนี่ยเฮ้ยมึงเนี่ย
จำวะ ลง มันมันพระรามลง
นี่นะ แต่ว่าหัวมันก็ทีหัวหน่อยหัวใหญ่แก้มกันครับแต่ว่าก็สิบ่ใหญ่คัก มาพอพวกนี้คือครับนี่ก็ข้านเพิ่น นี่โอ้ยมาข้านหลายข้านกำกอกำก่อย
ได้เลือด
ครับแต่ว่าหัวพอดีอยู่ครับ แม่บ่าวตูคนมาแซ่บอื้อเอาวนบ่าวทับหัวใหญ่ตัวนี้
ปาดหลุด
หัวใหญ่ได้ดิใหญ่เติบดิ มาตูบัวเสียนเนี่ยพี่น้องเอ้อคือแกะทั้งมุมอีกทั้งนี้เพราะมันมุนเบิดหรอ
ค่อยๆแท้เพราะว่านี้มันคัด หัวมันก็กรอบอะฮะนี่ ไม่ต้องค่อยๆอันนี้เอา
ครับบ่าวตูบ่เป็นเสียนครับ ครับอุ้ยหัวนี่ ไอ้ดิน หัวงามงาม ล่ะ บ่ธรรมดาดิ
ดึงขึ้นละบอกให้ย่างดี
ว่ามันโลหนึ่งของหัวนี่
ว่าไป
ที่ลิ้นเหรอ ลงที่ นี่
มา โอ้ ห่วยห่วยห่วย
ค่อยๆซับเอาไปไอ้ดินนี่ซื้อๆไป ครับบ่าวให้ดินจัดการครับพี่ นะครับอุ้ยใหญ่อยู่เด้
เปิดโอ้ย
มีอีกเด้เป็นมันมันธรรมดามีนี่ติงคนละติงนั่น
โอ้ยมีสองหัวคนบ่เนี่ย
ติงเดียวกัน ป๊าด ป๊าดพี่น้อง ว่าเป็นไงเนาะ
โอ้ยมีสองหัวหัวตัว
แต่หัว เดี๋ยว ป๊าดเนาะ ใหญ่เติบดิสุดหรอ
กลม หัวกลม อ้วนอยู่
อยู่บ่ใครกลัวก่อนเท่าอ่อนบ่กำนวดหรอก
โอ้ย
มีอีกครับคุณ
สองหัวสู้แฝด
ป๊า ดพี่น้อง ว่าสิบ่มุนกันแล้วมุนว่า โอ้
ใครอยู่ดอกครับบ่ได้ซื้อสตาร์ซิ่ง
บ่บ่ขึ้นเนาะหากิน บ่าวตูบ่ค่อยได้หาขายเด้อครับ เพราะว่าส่วนมากก็เอาไป
โอ้ย
อีกบ่
นี่เด้หัวหนึ่ง
ใส่ ออกมาละโอ้ยพี่น้อง
นี่ โอ้ยหัวบักใจหนึ่ง
โอ้ยดิน
พี่พี่สองติงพี่
ครับ
เอ้าบ่าวบ่าวโตบ่บอกบ่าวดีด้วย
โอ้ย บ่ได้บอกบ่เลยผม หมุนบ่ละล่ะพี่น้องบ่ได้เบิ่งแล้วล่ะเจ้า เอ้านี่อุ้ยหัวใหญ่นี่นี่พี่ทั้งนี้พี่พี่พี่นั่นนั่น
เฮ้ย ใช่ โอ
นั่น้
ย
อุ้ยแท่งอีหลีตัวนี้
ปาน ปานเพื่อนแข่งแท้
แท่งแท้ อ้าพี่น้องอุ้ยหัวงามเลยยิน
โอ้ย มันมีสีอยู่ปะ เมืองมันสิ
อุ้ยอุ้ยอยู่ลุมดิ ป๊าด นี่มันแท่งอีหลีพี่น้องแท่งตัว
แท้ของแท้ครับโอ้ย
ค่ะอย่าบอกดิ
อย่า โอ้ย
เอียงโอ้ยทั้งลุมอีกป้าโอ้
บอหัวนี่ละหัวเดียวนี่
เอาว่าเป็นซับเบิดหรอผมหัวใหญ่เลยหัวนี่
โอ้ย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยดินน้องไม่ไป
ฮึ ฮึ ฮึเบิ่งพี่น้องขึ้นมา ขึ้นมาพี่น้องขาดบ่
โอ
ขาด้บ่อย่าขาดเด้อย่าขาดโอ้
ย สาม
ตัวโอ้ยสองสองสามสาม
สาม
เอาบ่บอกเลขบ่นี่
สามสามบ่
สามสามว้าพี่น้อง
ป๊าดพี่น้อง งามคัก
มา เฮ้ย คุณนะครับ
โอ
โอ้ย้
ย
โอ้ยหมานคักมือนี่
ครับถือว่าลุงดีครับนี่เที่ยนี่โอ้ข้านนี่บ่าวถือว่าเอา บ่าวถือว่าข้านตัวมัน
อยู่เงานี่เป็นหนึ่งบ่จักดอก
แฝด นี่ได้แม่นข้านนี่
ไอ้ข้างนี้ก็ได้นี่เลยเป็น
เอ๊ะ พี่น้องไหม เป็นน้ำเดี๋ยวฟังเพลงนี่ถือว่า มันลงหัว บานที่ได้คักบ่หั่นที่ป้อนเท่ ในมัน ลงหัวดีดีครับพี่น้องแถวนี้
ลงอีก
นี่นี่ดิน ลงนี่นี่
คือค่อยๆแทะเอา
ป๊าด นี่นี่ ว้ายครับ
โอ้นี่เด้
ข้านเดียวกันครับพี่น้อง
หัวบ่ใหญ่เหรอ
บางหันครับไปทางไหนก็มีแต่อันนั้น <laughs> ดินจน ครับเป็นลุงก็มีแต่มัน
มันไปจุ่มอยู่หันเนาะ โคตรมองขามันนะ โคตรคิดว่าข้าเจ้าอันนี้
ใครที่ว่ามองนี่คนบ่อันเนาะ
โศกจะโดนแล้วดูมันลงใหม่
แต่ว่าหัวก็งามพอโล ถ้าไปดินก็แล้วที ก็แต่หัวใหญ่ไว้ดิ
ประมาณทำหน่วยไข่ครับ
ครับเดี๋ยวบ่าตัวที
พี่น้องพออีก
ถือว่าเขาถือฟุกอยู่ครับพี่น้อง ลงดีดีหน่อยดิเนาะ
ลงดีครับ
นี่ล่ะ พี่เพิ่นไปทางนี้ แล้วคันแท็กที่หัวสำใดดอก หัวคือบางหันไข่ดิ
ว่าแล้ว
โอ้แต่ว่า หัวไข่อยู่ครับพี่น้องนี่หัวนี่ก็ดี โอ้ยติดหากใหม่ หากใหม่ได้ดิ หากใหม่จักเดียวขึ้นได้ทำนี้
ค่อยแทะออก โอ้ย
เออ
ซับฟังนี่บ้าง
ฟ้างามอยู่ครับล่ะ
ฮะ
พี่น้อง
ปานไอติมว่อหลดเนี่ย
ซับบ่หัวงามเนาะ
บ่บ่ซับ
โอ้
ซับหัวข้างในพี่
เอามีอีกบ่
นี่
ป้าดพี่น้อง
นี่ครับ
ล่ะ
ตาน้ำตูขึ้นไงเนี่ย
ใส่ นี่บ่ โอ้ยบ่แม่น
แม่นบ่
<laughs> อันยังเลยหากใหม่
นั่นดิสี่ก็ดูน่ะ
นี่
เออ
มันลงหัวแล้ว นี่นี่แม่ติงนะ
อืม
เอา ดอกพี่ละ แต่สักกันบางที หัวใหญ่ปานใด บ่าวตัวว่าฝึกหอดปีหน้าก็สิบ่ เก่งเนี่ยบ่ขุดมัน
อืม อืม
แล้วขั้นที
อืม
หัวใหญ่บ่
หัวนี่มันคืองามแท้
เฮ้
มันไปซับมันซ้ำ
เอาครับแล้วบ่
ซับแล้ว
โอ้ย
โอ้ยขึ้นมันเป็นสีมาเนี่ย
ครับ
มันมันอยู่บ่
อ่า
โอ้ย
เอียงโอ้ปุ่มโอ้ยโอ้ย้แตก
โอ ย
ป๊าดพี่น้องพี่ล่ะ
โอ
เบิ่งไอ้ดิน้
ย
เวลาจักเป็นจักอัน อุ้ยบ่ขึ้นว่าสิแซงก็แซงคักแซงแน่
อืม
สองติงครับพี่น้อง ติงหนึ่งขาดอยู่นี่จักพี่ ไอ้ โอ้ยหากใหม่มีแต่หากใหม่ ครับยากยากหากใหม่
ก็ใช่เอง ก็มันสิลงอยู่เฉย
ไม่ถึงหัวใหญ่สันใดดอก
ๆค่อย กินไป
ครับ
ครับด่าบอกตัวหน้าบากว่า
เออแล้วจะจับซะมาหัวไข่อยู่ดิ ไอ้ดิน
ตายเอาที่ละ
โอ้ยมีหัวหน่อย ครับมัน
สร้างมัน
หัวนี่ตัวนี้หัวหน่อยๆก็มี
ซ้ำนี่เร็วหัวมัน
<laughs> เอาไปนะ
โอ้ย เออเห็นมาพอดีรีบ
<coughs> ครับเป็น นะพี่น้องพี่
เห็นบ่ ตัว
เอ๊ะ
มึงเขี่ยนิดหน่อยนึง
ครับ
โอ้ย
โอ้ยครับตัวนี้บ่ใหญ่ครับพี่น้องเลยครับมึงหัวนี่
ฮักกันมันเป็นอย่างนี้เนี่ย
นี่หัวนี่ไข่อยู่ครับ ครับดินแข็งครับ
หนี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  เดินนอนลงนอนบักบักบักนอนลง นอนลงไหม สิมาวัดดียังอยู่นี่
ปาดงามอยู่ครับพี่น้อง พอดีครับ ครับไปดินกัน
โอ้ย
โว้ย
งามตัวละหำ
ครับหมากับพ่อหมา
โอ้ยหมากับพ่อหมาบ้าเนี่ย
ครับมูมาหัวใหญ่ดีดิ
งามอยู่เนาะ
ปาดเนาะ โอ้ ว้ายพี่น้อง งามงาม
โอ
โอ้
ย้
ย
เบิ่งเนี่ยครับพี่น้อง
งามครับ ครับเด็กมันหัวสำเร็จแต่ว่าโลกดี ดีครับพี่น้อง
หมดแล้วขาดมัน ตัวนั้นมันสิไปทางพุ่น
ครับ ลงดีครับแต่ว่าหัวที่ทำได้
หัวมันก็สิงามอยู่
อือโอ้ย ครับพี่น้องนี่หัวอีกแล้วครับจริง แล้วการที่เป็นยังไง แนวเครียดการเดียวกัน ใส่ละคือ เป็นแต่มีอันหัวบ่ล่ะ ครับก็ถือว่ามวนเลยครับพี่น้องมื้อนี้ ว่าเพิ่นมื้อนี้เพิ่นลงดี ลงดีดี อ้าวอ้าว ใช่ล่ะอ้าวมูติงลงไปพี่ ปาด โอ้ยหัวใครอยู่ไอ้ดิน ถือว่าใครอยู่ครับพี่พี่น้อง
นี่ไอ้
นี่นี่เห็นแล้วนะ
นี่ตัวสุดมาบนสุดนี่
ครับ
นี่
ว่าใหญ่บ่
กับกับบ่ได้เห็นหัวเห็นแต่เป็นมึนๆ
อุ้ยคือเป็นตะไหลไอ้ดินมาเห็นเป็นหมื่นๆครับ อะ หลายเด้อเถอะ เดี๋ยว
สมซื้อว่าก็พอได้มอมเลย งามอยู่ตัวละไง
งามอยู่ ครับพี่น้อง กันนะสุดเนาะ สุดแล้วสุดสีคอยแงะครับ นาน ครับถือว่างามอยู่ครับ
แม่งอยู่ถึงว่าขี้เหงาเอง
ป๊าดงามครับ มึงเนี่ย คนเด็กเกิดพี่น้องแล้วพี่เป็นตุ่มๆพี่ละ น้องครับ อี พี นี้บ้าวโตกับสีเดครับสีเด ที่ต่ออีก อี พี สองครับ อี พี หนึ่งก็คือที่ให้พ่อน้องครับให้เบิ่งครับนี่ก่อนครับเบิ่งนี่ล่ะป๊าด ครับถือว่าได้อยู่ครับ มันแซงครับ ครับบาตูกับสีเดครับก็ สีเด
ต่ออีกอี
ต่อ อีพีสองครับพี่น้องครับขอให้พ่อน้องบ่าวครับอยู่ดีมีแห้งสุขทุกคนเด้อครับลำลำเรื่อยๆสุขทุกคนครับครับที่ต่ออีกอี
พี หนึ่ง ครับสวัสดีคร
พี หนึ่งครับไอ้ดินครัับ
บ